UK is calling Im Education มีโปรแกรมซัมเมอร์ระยะสั้นต้อนรับปิดเทอมใหญ่มาบอกต่อ ใครอยากไปอังกฤษชิดซ้ายมาเลย Summer Camp UK 2025 เปิดรับน้องๆอายุตั้งแต่ 13-18 ปี บินลัดฟ้าไปตะลุยเมืองผู้ดี เปิดประสบการณ์ 1 เดือนเต็ม เราจะได้เรียนภาษากับสถาบันชั้นนำใจกลางไบรตันอย่าง BLC สัมผัสคลาสเรียนแบบอังกฤษและบรรยากาศในเมืองตากอากาศสุดฮิตติดทะเล คลาสเรียนภาษาในแต่ละวันจะสลับเช้าบ่าย โดยจะมีกิจกรรม outdoor ให้ enjoy กับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะ City Tour เช็คอินแลนด์มาร์คชื่อดังอย่าง British Airways i360 หอคอยชมเมืองที่ผอมบางและสูงที่สุดในโลก เยือนฮอกวอตส์ที่สาวกแฮร์รี่พอตเตอร์ต้องไม่พลาด นอกจากนั้นยังมี one day trip ในเมืองใหญ่อย่างลอนดอน และกิจกรรมสนุกๆ ทั้งในและนอกเมืองอีกมากมาย บอกเลยว่าครบจบทั้งเรียน เที่ยวช้อปปิ้ง และได้สัมผัสวัฒนธรรมอังกฤษแบบแท้ๆ แน่นอน 1 เดือนในไบรตันน้องๆ จะได้พักกับ Host Family แชร์โมเมนต์น่ารักและวัฒนธรรมเจ๋งๆ ร่วมกัน และสิ่งสำคัญที่ไม่แพ้ประสบการณ์ดีๆ คือการได้ฝึกใช้ภาษาอังกฤษแบบ 100% เพราะการฝึกภาษาที่ดีที่สุด คือการสื่อสารและได้ลองใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมที่มีการใช้ภาษาอังกฤษนั่นเอง น้องๆ คนไหนปิดเทอมใหญ่อยากปัดฝุ่นให้ skill ภาษา Summer Camp UK คือคำตอบ ไม่ว่าจะการเรียนภาษาอังกฤษกับ Native Teacher หรือทริปท่องเที่ยวที่เราจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตและวัฒนธรรมมากมาย ซึ่งตรงตามแนวคิดของดรเดวิด เอลเลนโคฟนักทฤษฎีด้านการศึกษาชาวอเมริกัน ในเรื่องของ Experiential Learning Theory ที่กล่าวไว้ว่าการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพจะเกิดขึ้นได้จากประสบการณ์ตรง และการทำกิจกรรมนั่นเอง ไป Summer Camp UK 2025 กับ Im Education กัน สมัครเลยวันนี้ก่อนที่เต็ม สนใจทักหาพี่ๆ Im Education ได้เลย